เดินทางไปกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อไปร่วมงานใหญ่สำคัญแห่งปีของประเทศญี่ปุ่นก็คืองานที่เขาเรียกชื่อย่อว่า JATA
อืม
หรืองานมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนานาชาติ ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจัดโดยสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวของญี่ปุ่น
ครับ
มหาอำนาจใหญ่ของโลกอีกชาติหนึ่งนะครับ ผมก็ร่วมคณะไปกับจะเรียกว่าทัพหลวงของการท่องเที่ยวไทยก็ว่าได้นำทีมโดยท่านรัฐมนตรีหญิงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนใหม่หมาดๆคุณกอบการวัฒนวรางกูล แล้วก็ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณธวัชชัยอารัญยิก ที่เห็นในภาพก็มีนี่เจ้าเมืองพัทยาไปด้วยครับคุณอิทธิพลคุณปลื้มในฐานะนายกเมืองพัทยาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยที่ฮอตฮิตมากในเวทีโลก
ครับ อืม
นะครับก็ไปร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยญี่ปุ่นมากมายหลากหลาย เพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีครับคุณผู้ชมครับคุณธีระครับญี่ปุ่นเนี่ยเอาเงินมาให้คนไทยมาเที่ยวไทยมาซื้อของฝากของที่ระลึกมากินอาหารไทยมาเช่าโรงแรมนอนพักค้างคืน
อืม
ไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวมาเช่ารถยนต์รถต่างๆเนี่ยนะครับ
โอ้โฮ
ปีละประมาณกว่า 50,000 ล้านบาท
เฉพาะคน
เอ้ย ถูกละ 50,000 กว่าล้าน
เฉพาะคนได้ที่จากคนญี่ปุ่นเหรอ
จากญี่ปุ่นอย่างเดียวครับ
เหรอ
ปีที่แล้วเนี่ยมีคนญี่ปุ่นเมื่อกี้น้องก็ฝากคิดถึงคุณธีระมาด้วยครับ
เหรอ
อันนี้คิกุ
ใช่เหรอมั่วแล้ว <laughs> ไม่ใช่
ดูครับท่านรัฐมนตรีกอบการโค้งไหมฮะโค้งแบบญี่ปุ่นนี่โอ้โหสวยมาก
เออ โอ้โฮ
นี่โค้งคารวะนักท่องเที่ยวกลุ่มวีลแชร์ครับ ที่อนาคตจากนี้ไปเนี่ยกลุ่มนี้จะมาเมืองไทยมากขึ้นมากขึ้นเราไปสร้างความมั่นใจครับ
ที่วันก่อนเขา วันก่อนเขามาใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อก่อนที่พาไปภูเก็ตน่ะไปแบกอ้วกเลยครับ
เอ อ
<laughs> แต่คราวนี้เราช่วยกันพัฒนาปรับปรุงพื้นที่แล้วครับ
ไม่แล้ว
คราวหน้ามาไม่ต้องยกไม่ต้องแบกแล้ว
เข้ามาดูแล้วเท่าที่คุณกฤษณะคุยกับเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เขาก็เข้าใจว่าเรากำลังปรับปรุงพัฒนาเราก็ต้องให้ข้อมูลเขาด้วยไงครับคุณ
อ๋อ
ธีระครับ
ครับ
ก็อาจจะ PR ประเทศเรานิดนึงว่าเรากำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะเราพัฒนาเรื่องห้องน้ำห้องท่าเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะดวกนี่ท่านรัฐมนตรีกอบการกับท่านผู้ว่าธวัชชัยลำโชว์บนเวที
อืมๆๆ เออ
Amazing Thailand Night นะฮะก็เชิญเนี่ยบรรดาผู้ประกอบการที่เขาจะพาทัวร์มาเที่ยวเมืองไทยครับ
อืม อืม
เขาก็มาร่วมงานมาฟังท่านรัฐมนตรีพูดเรื่องของสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ ผมก็คิดว่าเรื่องข่าวที่ออกไปตลอดช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาน่าจะแรงในญี่ปุ่นเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะครับ
อืม
แต่ทำไปทำมาที่คนญี่ปุ่นสนใจมากเนี่ยกลับเป็นเรื่องกฎอัยการศึก
เหรอ
เนี่ยนะใช่ครับ
เหรออ๋อเขายังกังวลเรื่องนี้อยู่
กฎอัยการศึกแล้วก็ผู้ ประกอบการญี่ปุ่นหลายท่านเนี่ยนะครับเข้าใจนะเขาก็คุ้นเคยกับเมืองไทยอยู่แล้วเพราะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยคนญี่ปุ่นอย่างที่บอกฮะมาเมืองไทยเนี่ย1,500,000
อืม
คน
โอ้โฮ
เยอะมากนะครับ
เออ
นับเป็นอันดับ4ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยนะ
ครับ
อันดับ1จีนอันดับ2มาเลเพราะมาเลมาง่ายอยู่นะฮะ
อืม
อันดับ3รัสเซียอันดับ4เนี่ยญี่ปุ่น
อืมๆ
อันดับ5เนี่ยเกาหลีใต้อันดับ6 นี่อินเดียอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นมหามิตรประเทศที่การท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยให้ความสำคัญ
อืม
แม้แต่การค้าเศรษฐกิจมูลค่าการค้าการขายการลงทุนเนี่ย20 กว่าปีที่ผ่านมาถอยหลังไปก่อนปีที่แล้วเนี่ยนะครับญี่ปุ่นคือคู่ค้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
อืม
มูลค่าการค้าการขายเราซื้อเขาบ้างเราขายเขาบ้างเนี่ย
ครับ
2.2 ล้านล้านบาท นะครับมากกว่างบประมาณรายจ่ายทั้งปีบางปีเลยครับนี่คือความสำคัญของญี่ปุ่น
อืม
แต่ปีที่แล้วเนี่ยจีนมาแซงเรื่องของมูลค่าการค้ากับไทยนะครับ
อืม
แต่ก็ยังสูสีกัน
ครับ
นี่นะครับก็ขอโทษทีโยนเทปไม่ทันเพิ่งกลับมาเมื่อคืนก็ไว้พรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังต่อเรื่องของญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ซึ่งสำคัญแล้วก็น่าสนใจแต่วันนี้ครับอยากจะพาไปที่นี่นะฮะ
ที่ไหนฮะ
ปอดใหญ่ใกล้กลางกรุงเทพมหานครมากที่สุด
ปอดใหญ่โรงงานยาสูบ
ไม่ใช่ครับ
<chuckles>
อะไรก็มีปอดไปนั้นต้นไม้เยอะแต่ที่นี่เยอะกว่าครับ
เออปอดใหญ่ <chuckles> ครับ
นี่ครับสวนศรีนครเขื่อนขัน
ครับ
หรือที่เรียกกันเป็นภาษาชาวบ้านมานมนานว่าสวนป่าบางกระเจ้า
อ๋ออยู่ที่ไหนเนี่ย
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนี่เองครับ
เออสวนป่าบางกระเจ้า
ใช่ครับหรือชื่อตามนามพระประธานว่าสวนศรีนครเขื่อนขันโอ้โห
อื้อฮือ
ผมก็ไปเมื่อก่อนเดินทางไปญี่ปุ่นเมื่อ2
ชื่อเท่เลยเนี่ย
สัปดาห์ก่อนนะครับ
อืม
นี่แหละครับท่านประธานบอร์ดอสมทคนใหม่หมาดๆเลยครับที่เข็นพาผมทัวร์ป่าบางกระเจ้านะครับ
ครับ
คุณเทวินวงศ์วานิชนะครับ CEO ของปตท.สผ.แล้วก็ประธานบอร์ดอสมทโอ้โหงานเยอะงานใหญ่แต่ว่างานสำคัญที่ท่านพาผมไปชมเนี่ยคือปตท.สผ.เนี่ยได้เข้ามารับหน้าที่ในการปรับปรุงอนุรักษ์ฟื้นฟูสวนป่าบางกระเจ้าบริเวณที่เป็นพื้นที่สาธารณะสวนสาธารณะ
อืม อืม
ที่เขาเล่าลือและอ้างว่าเป็นแหล่งที่บรรดานักปั่นจักรยานเนี่ยหลงไหลใฝ่ฝันพร่ำเพรื่อละเมอหาที่สุดเลย
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
เอ้ยดีมากเลยนะครับ
เหรอ
เดี๋ยวจะพาเนชั่นไปชวนปั่นที่บางกระเจ้าบ้างเพราะว่าดีมากๆเลยนะครับ
เหรอ
ผมไปสำรวจมาแล้วครับ
ทางยาวไหม
ก็ประมาณโอ้โหเป็นกิโลหลายกิโลมันแล้วแต่ว่าเราจะไปไกลขนาดไหนครับ
อ๋อในนี้เหรอครับ
ใช่
โอ
ผืน้ป่าบางกระเจ้าเนี่ยมีตั้งแต่โบราณปัจจุบันเนี่ยนับได้ประมาณกว่า 10,000 ไร่นะครับใหญ่มากๆแต่ว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องการบุกรุกที่ของชาวบ้านในพื้นที่หรือต่างถิ่นบ้าง
ครับ
ก็ทำให้ผืนป่าปัจจุบันเนี่ยเป็นหย่อมๆกระจัดกระจาย ใหญ่สุดเนี่ยปัจจุบัน1,000 กว่าไร่อย่างบริเวณที่ผมไปดูเนี่ยประมาณ100 กว่าไร่ที่ทางปตท.สผ.ท่านประธานบอร์ดอสมทเทวินวงศ์วานิชรับไปดำเนินการเนี่ยนะครับจะปรับพื้นถนนและที่สำคัญนะครับนอกจากฟื้นฟูอนุรักษ์ผืนป่าให้สวยงามเป็นธรรมชาติ
อืม
ยังจะมีอารยสถาปัตย์แบบเต็มพื้นที่ครับคุณธีระครับ
เหรอครับ
นอกจากจักรยานนี่ปั่นได้แน่แต่จะปรับพื้นที่ให้ผู้สูงอายุหรือผู้ที่ใช้วีลแชร์ผู้พิการเด็กเล็กสตรีมีครรภ์ผู้ป่วยพักฟื้นเนี่ยไปพักผ่อนไปชาร์จแบตที่นี่ได้ เหมือนคนปกติทั่วไปเลยครับ
อืมๆ
นี่ครับแล้วก็ นอกเหนือจากปตท.สผ.ที่เข้าไปรับดำเนินการช่วยตรงนี้นะครับที่ขาดไม่ได้ครับองค์กรหลักคือมูลนิธิชัยพัฒนาของท่านดร.สุเมธตันติเวชกุลท่านเลขาธิการนะครับซึ่งก็โครงการนี้เป็นแนวพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
ดังนั้น นี่ฮะป้าป๋าดร.สุเมธท่านก็จะพาเนี่ยวันก่อนที่ผมไปก็คือคณะวพน3สถาบันวิทยาการพลังงานรุ่นที่3วพน3นะครับ
อืมอืม
ที่มีคุณวิเชษฐ์เกษมทองศรีเป็นประธานรุ่นนะครับแล้วก็มีคุณนี่ฮะสมชายเบญจรงคกุลเป็นเลขานุการรุ่น
โอ้โห นี่ไปกันเยอะเลยนี่
ไปกันเยอะไปปลูกป่า
เออ
คือตอนนี้เนี่ยแนวพระดำริของสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านต้องการจะให้ป่าผืนนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งไปด้วยวิถีธรรมชาติ
อืมอืม
แล้วก็ ไม่กระทบต่อวิถีชาวบ้าน
ครับ
อย่างนี้นะครับถือว่าเป็นผืนป่าที่สวยงดงามมากไปฟังเสียงท่านดร.สุเมธแล้วก็ คุณเทวินวงศ์วานิชหน่อยนะครับ
ที่นี่จะเห็นชัดเจนว่าชาวบ้านเขารวมตัวกัน เขามีความสามัคคีธรรมเขาประการสำคัญที่สุดคือเขาเข้าใจอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งสอนไว้ นะครับพอเขาเข้าใจเสร็จว่าเขาควรจะทำอะไรเขาควรจะรักษาอะไร นะครับเขาควรจะขจัดอะไรหรืออนุรักษ์อะไรแล้วเขาก็เข้าถึงด้วยคือลงมือกระทำเลยมีป่าก็ต้องมีน้ำนะครับมีน้ำก็ต้องมีดินมีอะไรสารพัดซึ่งความจริงมันก็ปัจจัยแห่งชีวิตเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าสภาพแวดล้อมไม่เอื้อชีวิตเราก็คงจะ ไม่สามารถจะดำรงอยู่ได้ เราฝากไว้นิดหนึ่งเวลานี้ ธรรมชาติมันลดน้อยลงคนมันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเร่งสร้าง พื้นที่สีเขียวสร้างธรรมชาติให้เพียงพอ ใช่ไหมก็กลับมาที่พอเพียงที่พระเจ้าอยู่
การที่มีอารยสถาปัตย์เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งสะท้อนถึง ความ civilized ของประเทศนะครับและของสำนึกของ ทุกคนของชุมชนที่อยู่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นในบริเวณพื้นที่นี้เนี่ยจะมีการพัฒนาเส้นทางสำหรับรถเข็นนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ทั้งคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถจะมาท่องเที่ยวแล้วก็ชื่นชมบรรยากาศที่ดีๆที่เป็นธรรมชาติในบริเวณสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นี้ได้ครับ
นี่แหละครับเป็นความเติบโตก้าวหน้าพัฒนาไกลของประเทศไทยโดยคนไทยในยุคสมัยของพวกเรานะครับ
อืม ครับ ครับ
นี่ครับไว้ติดตามมาต่อนะครับสวนศรีนครเขื่อนขันธ์สวนป่าบางกระเจ้าที่พระประแดงสมุทรปราการ
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ที่ปั่นจักรยานที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก และที่สำคัญนะครับกำลังจะมีอารยสถาปัตย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวนักเดินทางนักออกกำลังกายทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายนับจากนี้ไปครับ
อืม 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 ครับเอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูพรุ่งนี้จะให้ดูอะไรครับพรุ่งนี้
วันนี้ดูญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะครับมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
ที่
1.5 ล้านคนแต่ละปี
อืม
50,000 กว่าล้านบาทที่ญี่ปุ่นมาเมืองไทยจากนี้ไปจะเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนนี่นะครับ
ครับ เอาละฮะวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ